ต้น
อืม
เค้กเลียก่อนหนึ่งสอนกันนะวิธีกินเค้กกินแบบใด
วิวิธีกินเค้กคาเฟ่บ่
เออ
การกินนี่มันแซ่บเด้ อันนี้มันก็จะมีโรยผงข้างหน้าแม่นบ่มันสิแซ่บอยู่อันบนอันนี้ข้างล่าง
เออ เออ
วิธีกินให้มันแซ่บมันต้องจั่งซี้เด้เพื่อน นี่ การกินเค้กคาเฟ่
แม่นบ่
แม่น อันนี้กินมาตักแปะแปะแปะนี่มันบ่แซ่บมันบ่ได้ฟีลดิ
แม่นบ่
มันต้องเข้ากันดิเออต้องยองเข้ากันคือยานางนี่แหม
ตำเลยแม่นบ่
บัดทีนี้ก็สิ กินเด้บัดนี้
เอาลองเหมือนกันนะ
อืมละมุนคักกินแบบนี้ อันนั้นตักกินแต่หน้าเนาะ
เอาเยอะๆคำหนึ่ง เอาเหมือนเอาเหมือน
แซ่บคัก สิมาแปะแปะแปะอยู่หั่นนี่มึง อันนั้นก็ซื้อมาถ่ายรูปเอามึงอะ
บ่บ่กูยิ้มแล้ว
ว่าข้อยไปมึงกินพอแล้ว